อ่ะโอเค What is this subject?
แม่
อ่ะ Please spell subject.
SUBJECT.
Subject นะคะ Please spell math.
MATH.
H หรือ H? H นะคะ H H. What is the topic? What is the topic?
โจทย์ปัญหาร้อย
มาตราส่วนและมาตรา
เมื่อวานอัตราส่วนไปแล้ว ฉะนั้นวันนี้ต้องเป็น
มาตราส่วนใช่ไหม
โจทย์ปัญหาร้อยละ
No โจทย์ปัญญา โจทย์ปัญหา
โจทย์ปัญหาร้อยละ
ยังก่อนจะไปร้อยละ
มาตราส่วน
มาตราส่วนก่อนนะคะ เกี่ยวกับระยะทาง
ได้เรียนมาตราส่วน
มาตราส่วนโจทย์ปัญหามาตราส่วนอยู่ที่เพจ 142 142 ก่อน ตัวอย่างที่ 12 example 12 อ่ะครีมเปิดหรือยังอยากคุย ถ้ามาแล้วคุยกันกลับไปนั่งที่เดิมนะโฟกัส สังเกตดูมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ่ะดูนะคะ 142 142 เนี่ย แทนที่จะนั่งเปิดหนังสือก็กลับไปนั่งคุยกันเสียงดัง อ่ะโอเค มาดู ในแผนผังแผนที่นะคะ ในตัวอย่างที่ 12 เห็นไหมคะ ใครเปิดไม่เจอ เจอแล้ว ในแผนผังเขาบอกว่าจากแผนผังที่กำหนดให้ ถ้าปิยพรปั่นจักรยานจากบ้านไปตลาด และปั่นจักรยานกลับทางเดิม ปิยพรปั่นจักรยานไปกลับ
เป็นระยะทางทั้งหมดเท่าใด
อ่ะดู มาตราส่วน1เซนติเมตรเท่ากับ
200 เมตร
ในมาตราส่วนเขากำหนดให้1เซนติเมตรเท่ากับ200 เมตรระยะทางในแผนผังมันมีหน่วยเป็นอะไร
มีหน่วย
เป็นเซนติเมตร
ถ้าเป็นหน่วยระยะทางจริงก็จะต้องแปลงให้เป็นมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ เขาบอกว่าจากไหนไปไหน
จากบ้านไปตลาด
บ้านไปตลาดและ
ก็คือไปกลับใช่ไหมจากบ้านไปตลาดแล้วก็จากตลาดกลับบ้านชี้บ้านปิยพรเอาพอยต์สิชี้ซิบ้านปิยพรอยู่ที่ไหนด้านบนเลยทิศเหนือเลยนะคะไม่ใช่เหนือสิทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะตะวันตกเฉียงเหนือบ้านปิยพรชี้ market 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 ตลออาตลาด market นะคะเป็นระยะทางเท่าไหร่4บวก5บวก6เป็น
15
ซูกัส15แล้วเราต้องทำอะไรต่อ
เอาไปคูณกับ200
quickly เลย200ตั้งคูณ15อันนี้แค่ขาเดียวใช่ไหม ขาไปขาเดียวใช่ไหมยังไม่ได้กลับ หาก่อน200คูณ15 200คูณ15เท่าไหร่200คูณ15 200คูณ15พลอยบอกได้แล้ว 3,000 คนอื่นได้คิดได้ 3,000 หรือเปล่า 3,000 ชมพู่บอก 3,000 ใครได้อีกหญิง 3,000 อันนี้คือขาเดียว 3,000 แล้วถ้าไปกลับล่ะคะ ไปกลับจะต้องเอา 3,000 ไปบวกกับ ไป 3,000
คูณกับสอง
คูณ2เข้าไปเพราะว่าทั้งไปแล้วก็กลับคูณ2เข้าไปเป็น 6,000 ปิยพรปั่นจักรยานไปและกลับเป็นระยะทางทั้งหมด
6 เมตร
6,000 เมตรนะคะหน่วยเป็นเมตรเพราะส่วนใหญ่ก็เขียนหน่วยผิด มาดู ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้โฟกัสสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรคะ น้ำตาลสิ่งที่โจทย์ถาม เนี่ยเวลาอ่านมันแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยเหมือนแมงหวี่บินผ่านอะวิ่ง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 แต่เวลาคุยนี่กูมีเสียงเท่าไรจะใส่มาให้หมดเลยตะโกนข้ามฟากไปนู่นจากนู่นตะโกนมานี่เวลาให้อ่านนี่แทบจะไม่มีเสียงเลย การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาเขาก็คิดเป็น สองขาเหมือนเราก็คือขาไปกับขากลับซึ่งขาไปทราบแล้ว800 1,000 1,200 มาจากไหน ในวางแผนแก้โจทย์ปัญหาช่องแรก800คืออะไร
800คือ4ไปคูณกับ200
โอเคบางคนทราบแล้ว 1,000 ล่ะคะ
1,500คูณกับ200
1,200
6คูณกับ200
ไหนใครยังไม่ทราบว่าเพื่อนที่เพื่อนตอบ4 4คูณ200 5คูณ200หรือ6คูณ200เนี่ยตัวเลขเหล่านี้อยู่ที่ไหน ตัวเลขอยู่ที่ไหนคะนัท4คูณ200 5คูณ200 6คูณ200ที่เพื่อนบอกคูณ200เนี่ยตัวเลขเหล่านั้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะ เลข4เลข5เลข6เลข200อะไรเนี่ยเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนทำไมเพื่อนเขารู้เขาตอบ teacher ได้ อยู่ที่ไหนเซเว่น ตัวเลขที่เพื่อนตอบ teacher มาเมื่อกี้น่ะ อยู่ที่ไหน อยู่ในแผนผังหรืออยู่ในโจทย์ที่เขาให้มานะคะ บางคนไม่รู้ที่มาว่าแล้วเพื่อนเนี่ยเอามาจากไหนทำไมเพื่อนตอบได้ หรือบางคนอาจจะทราบแต่ไม่อยากตอบ กลัวดอกพิกุลกลัวทองคำจะร่วงออกจากปากหรือไม่ก็ไม่ได้แปรงฟันมาเมื่อเช้านี้ ใช่ไหมน็อต แปรงฟันมาไหมคะ แล้วก็ตอบด้วย ต่อไปการแก้ปัญหาวิธีทำบรรทัดที่1ค่ะ
ระยะทางจากบ้านปิยพรถึงร้านอาหาร4 คูณ 200เท่ากับ800เมตร
อันนี้เขาคิดไปทีละ step เลย เพราะว่าจากบ้านปิยพรเนี่ยกว่าจะไปถึง market เนี่ยมันต้องผ่านอะไรบ้าง จุดที่1ผ่าน
ร้านอาหาร
จุดที่2ผ่าน
ที่ทำการไปรษณีย์
แล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางคือ
ตลาด
ตลาดนะคะเขาก็หา step แรกเลยก็คือบ้านปิยพรมาร้านอาหารก่อนนะคะ เป็นระยะทาง4เซนติเมตร4ก็คูณกับมาตราส่วนก็คือ200ได้800เมตรนะคะ หน่วยเป็นเมตร บรรทัดที่2
ระยะทางจากร้านอาหารถึงที่ทำการไปรษณีย์5 คูณ 200เท่ากับ 1,000 เมตร
บรรทัดต่อมา
ระยะทางจากที่ทำการไปรษณีย์ถึงตลาด6 คูณ 200เท่ากับ 1,200 เมตร
ดังนั้น บรรทัดที่4ระยะทาง
ระยะทางจากบ้านปิยพรถึงตลาด800บวก 1,000 บวก 1,200 เท่ากับ 3,000 เมตร
3,000 เมตร ดังนั้น
ดังนั้นปิยพรปั่นจักรยานไปและกลับเป็นระยะทางทั้งหมด2 คูณ 3,000 เท่ากับ 6,000 เมตร หรือ 6 กิโลเมตร
1 กิโลเมตร มีกี่เมตร
1,000 เมตร
2 กิโลเมตร มีกี่เมตร
2,000 เมตร
3 กิโลเมตร
3,000 เมตร
4,000 เมตร
4 กิโลเมตร
5,000 เมตร
5 กิโลเมตร
6 กิโลเมตร
6,000 เมตร
โอเคนะคะผ่านแล้วเราก็ตอบปกติมาดูการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ
ระยะทางบนแผนผังจากบ้านปิยพรไปตลาดเท่ากับ4 บวก 5 บวก 6 เท่ากับ 15 เซนติเมตร และระยะทางจากตลาดไปบ้านปิยพรใช้เส้นทางเดิมเท่ากับ 15 เซนติเมตร รวมระยะทางเป็น 30 เซนติเมตร ซึ่งมาตราส่วนบนแผนผังกำหนดให้ 1 เซนติเมตรต่อ 200 เมตร ถ้าปิยพรปั่นจักรยานไปและกลับจะได้ระยะทางเท่ากับ 30 คูณ 200 เท่ากับ 6,000 เมตร ดังนั้น 6,000 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล
ยากไหม ไม่ยากเนาะเหมือนกับอัตราส่วนเมื่อวานอัตราส่วน homework ข้อที่3ได้คำตอบเท่าไหร่กัน
จำลืม ได้ ข้อสาม
ได้เท่าไหร่ ไม่เยอะใช่ไหม
เออ
52
ใช่
อ่ะข้อที่เอาถ้าใครคิดไม่ออก copy ชัวร์
เอ้ยข้อสาม
ไม่รู้อ่ะเพื่อนเขียนมาก็เลยก็เขียนตามเพื่อนไปงั้นแหละไม่จำหรอกมันได้เท่าไหร่ใช่ไหมแก้ม อ่ะข้อที่5ข้อที่5ได้เท่าไหร่ homework ข้อที่5ได้คำตอบเท่าไหร่
ข้อที่ห้า ได้25 homework เขาก็บวกนี้แหละ
อ่า
ได้ 25
ข้อที่5เราต้องมาแปลงหา1หน่วยอีกไหม
ไม่
เราต้องหา1หน่วยอีกรอบไหม ไม่เพราะอัตราส่วนในนั้นมันเป็น1 1 ต่อ 5อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ1เท่ากับ5อยู่แล้ว
แต่ว่าลืมแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะเช็คอ่ะเอาแบบฝึกหัดขึ้นมา
แม่สอนแล้วแม่ก็หลุดเข้าไป ไม่เข้าใจที่แม่สอน
แม่ก็บอกไปด้วย teacher ไม่สอนใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
เหมือน
เมื่อเช้าแม่ชมพู่บอกเลยว่าทำไมพูดกับ teacher ไม่มีหางเสียงเลยเห็นไหมล่ะ ให้พูดกับผู้ใหญ่ให้มีหางเสียงด้วยนะคะ
หอมอ่ะ
วันนี้เมนูอะไรเลย
เกี่ยว หิวเขา
ออมเล็ต ออมเล็ตใช่ไหม
ยายบอกว่าออมเล็ต ปาถามยายว่าออมเล็ตคืออะไร ปาถามยายว่าออมเล็ตคืออะไร
ค่ะ โอเคเพจที่
โคตรหอม หอมทะลุ
ต่อจากเพจที่เราทำเลย เพจที่126 126
อ๋อเปิดในแบบฝึกหัด อ๋อแบบฝึกหัดนึกว่าในหนังสือ
ในแบบฝึกหัด
นึกว่าในหนังสือ หน้าที่
ข้อที่1จากแผนผัง
จากแผนผังที่กำหนดให้ ถ้าส้มโอขับรถยนต์จากบ้านไปร้านตัดผมและปั๊มน้ำมัน ร้านดอกไม้ และไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาล จากนั้นขับรถกลับทางเดิม ส้ม โอขับรถไปและกลับเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้ยส้มโอไปหลายที่มากหลายจุดมากจุดแรกคือ
ร้านตัดผม
ระยะทางเท่าไหร่
5 เซนติเมตร
ระยะจุดที่สองจากร้านตัดผมไป ปั๊มน้ำมันอีกกี่กิโล4 เซนติเมตรจากปั๊มน้ำมันไปยังร้านดอกไม้อีก
2 เซนติเมตร
จากร้านดอกไม้ไปเยี่ยมผู้ป่วยไปเยี่ยมคุณยายอีก
3 เซนติเมตร
นะคะแล้วเขาบอกว่าให้หาทั้งไปและ กลับอันนี้อย่าเพิ่งเขียนนะเดี๋ยว teacher อธิบายก่อนเดี๋ยวการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต้นกล้า จากโจทย์นะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ
ถ้าส้มโอขับรถยนต์จากบ้านไปร้านตัดผม และปั๊มน้ำมันร้านดอกไม้ และไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาลจากนั้นขับรถกลับทั้งเอง
Finish หรือยังสิ่งที่โจทย์กำหนด finish แล้วน้ำเพชรสิ่งที่โจทย์ถาม
ส้มโอขับรถไปและกลับเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่
โอเคตรงนี้นะคะทุกคนรู้แล้วโจทย์กำหนดโจทย์ <laughs> โจ๊กตรงไหนเนี่ยต่อไปการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาก็เหมือนกันขาไปกับขากลับเราทราบขาไหนแล้ว
ขาไป
ขาขวาหรือขาซ้าย หมึกไม่ไหวแล้ว
Let it go
หมึกไม่ไหวแล้ว
หมึก
แล้วปากกา
เติมหมึก
มันหนาวแล้วปากกาดีๆเนี่ยก็สามารถทำให้มันพังได้เนี่ยใคร
ใคร โคตรเก่ง ปากกาโคตรแข็ง
ไอ้โป๊แน่เลยโป๊แน่
แข็งนะเหมือนกับไม้บรรทัดเหล็กอ่ะ อันนี้เป็นขา
ไอคิวไปกัดเปล่า
โอ๊ย อันนี้ขาไป
แก้มเด้อแก้มขอไข่หาย
เชื่อ
สารปากกา
อันเลยมาให้ teacher borrow หน่อย
ขวัญ
ขาไป
แล้วอะไรก็ส่งต่อให้ขวัญเลย
เหมือนโลกสว่างขึ้น
จากแรกมา
อ่ะขาไปทำกี่ช่องไปกี่ที่ทำกี่ช่อง
ไป
สี่ช่อง อ่ะ ช่องแรกกี่ คูณกับมาตราส่วนเข้าไปเลย 1,500 เมตร ต่อไป 1,200 เมตรต่อไป 600คูณเลขถูกไหมเนี่ยสุดท้าย
900
โอเค
แน่นอนเชื่ แบบนี้
อันนี้ finish แล้วตรงนี้เรายังไม่ทราบนะคะพอเรารู้ขาไปเราก็จะรู้ขากลับด้วยก็คือคูณ2เข้าไป ต่อไปการแก้โจทย์ปัญหาวิธีทำ บรรทัดแรกคืออะไรวิธีทำ บรรทัดแรก
บรรทัดแรกคืออะไร
ขึ้นต้นจากระยะทาง
ระยะทางจากบ้านไปร้านตัดผม
ระยะทางจากบ้านส้มโอถึงร้านตัดผม เขียนอะไรลงไป5คูณ300เท่ากับ
1,500 เมตร
บรรทัดต่อมา
ระยะทางจากร้านตัดผม
ถึง
ปั๊มน้ำมัน4คูณ300
เท่ากับ
1,200 เมตร
บรรทัดที่3
ระยะทางจากปั๊มน้ำมันไปร้านดอกไม้2คูณ
300เท่ากับ
600 เมตร
บรรทัดที่4
ระยะทางจากร้านดอกไม้ไปโรงพยาบาล3คูณ300เท่ากับ900 เมตร
ถึงจุดปลายทางหรือยัง ถึงแล้วต่อไปเราต้องทำอะไรต่อ
คูณ2
เอายังเราต้องทำอะไรก่อน บวกระยะทางก่อนนะคะระยะทางจากบ้านส้มโอถึง โรงพยาบาลก็คือจากจุดเริ่มต้นบ้านส้มโอไปถึงจุดหมายปลายทางก็คือ ที่ไหน จุดปลายทาง
ที่โรง
พยาบาลนะคะก็บวกไป 1,500 บวก 1,200 บวก 600 บวก 900 เท่ากับ โอเค very good นะคะเท่ากับ 4,200 หน่วยเป็น
เมตร
ของใครคะ ต่อไป
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ต่อไปดังนั้นสรุปว่าอะไรดังนั้น
ดังนั้น
ส้มโอขับรถไปและกลับเป็นระยะทางทั้งหมด
ดังนั้นส้มโอขับรถไปและกลับเป็นระยะทาง
ทั้งหมด
4,200 คูณกับ
2เท่ากับ
8,400
8,400 เมตร หรือด้วยหรือสรุปเป็น
หรือ8 กิโลเมตร400 เมตร
ตอบการตรวจสอบคำตอบก็ประมาณนี้เนื่องจากระยะทางในแผนผังจากบ้านส้มโอไปโรงพยาบาลเท่ากับ5บวก4บวก2บวก3เท่ากับจุดจุดจุดเซนติเมตรและระยะทางจากโรงพยาบาลไปบ้านส้มโอใช้เส้นทางเดิมเท่ากับจุดจุดจุด ซนติเมตร รวมเป็นระยะทางจุดจุดจุดเซนติเมตร ซึ่งมาตราส่วนในแผนผังกำหนดให้ 1 เซนติเมตรเท่ากับ 300 เมตร ถ้าส้มโอขับรถไปและกลับจะได้ระยะทางเท่ากับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคูณกับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเท่ากับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเมตร ดังนั้น ตึ๊ดตึ๊ดเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลประมาณนี้ เลย เฮ้ยแอนกด stop วิดีโอให้หน่อย
เดี๋ยว
กด stop.